มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดเมนู กินเส้นก็ได้ กินกับข้าวก็ดี เมนูยอดฮิตของไทอุดรกันเด้อจ้าเด้อ มาเบิ่งกันจ้า เราสิมาเริ่มเฮ็ดกันเลยค่ะ ค้างหม้อขึ้น ใส่หัวไชเท้า รากขึ้นฉ่าย รากผักชี ใส่เกลือ แล้วก็ผงปรุงรสลงไปค่ะ ตามด้วยซอสหอยจ้า ซอสหอยเหยาะลงไป ซีอิ๊วขาว แล้วก็สิมีซอสปรุงรสเราเนาะค่ะ เราค้างหม้อไว้แล้ว ค้างหม้อไว้แล้วเราก็มาเตรียมวัตถุดิบของเราเลยค่ะ มื้อนี้วัตถุดิบเราจะมีอันนี้ค่ะ คอไก่ เราใส่เกลือล้างนำเนาะ ใส่เกลือล้างเพราะว่าบ่ให้มันคาวค่ะ แก้คาวเราก็สิล้างจักน้ำสองน้ำพู้นล่ะค่ะ คั้นคั้นคั้นออกแล้วก็ล้างเทออกแล้วก็ล้างตามด้วยน้ำเปล่าอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้สิเป็นคอไก่เรา คอไก่เรานี่ก็สองกิโลค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือโครงไก่ โครงไก่เรามื้อนี้เราก็ใช้สามโครงแบบจุกจุกไปเลยหม้อใหญ่ใหญ่เนาะค่ะ เราก็ล้างคือกันนั่นล่ะค่ะ ใช้เกลือล้าง เพื่อแก้คาวมันเนาะ อันนี้เรามาทอดพวกส่วนหนังมัน พวกน้ำมันมันเนาะค่ะ เรามาเจียวเอาน้ำมันมัน อันนี้เรามาลวนโครงไก่ค่ะ เอาน้ำมันที่เราเจียวว่างหั้นแหละ มาใส่กระเทียมเจียวลงไป ตำกระเทียมลงไปเนาะค่ะ แล้วก็เอาโครงไก่ของเรามาผัด มาลวนให้มันหอมหอม หอมใส่กับกระเทียมเจียวเรา แล้วก็เอามาใส่หม้อค่ะ หม้อที่เราเตรียมไว้ว่างหั้นนั่นแหละ ใส่หม้อลงไปเลยค่ะ นี่ หม้อบักใหญ่แบบจุกจุกอีหลีค่ะ <laughs> นี่ ไปใส่ลงไปเลย พู้นเต็มหม้อจ้ำบ้ำ พอแต่ได้ที่แหน่แล้ว ปิดฝาไว้ ได้ที่แล้วเราก็ใส่คอไก่ลงไปค่ะ ก็ใส่คอไก่ลงไป เดือดขึ้น นี่ เดือดแล้ว เราก็ใส่ซีอิ๊วดำค่ะ ให้มันมีสีสันเนาะ ลางคนนี่ก็ซดกินซื่อซื่อ ลางคนก็ซดกินกับข้าวก็มีเนาะ เราก็ปรุงกินแบบคือจั่งปรุงกินก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะค่ะ เดือดบัวบัวขึ้นอย่างคัก นี่คือสิเราสิสุกแล้วเนาะ เตรียมพร้อม นี่โครงไก่กับคอไก่เราเปื่อยได้ที่ค่ะ ตามด้วยเลือดลงไป เพราะว่าเลือดนี่เป็นแนวสุก สุกง่ายเนาะ เราก็ใส่ทีหลังหม้อ โอ้ แน่นหม้ออีหลีค่ะ เน้นด้วยเครื่อง <laughs> เครื่องจุกๆไปเลยจ้า แล้วก็เราก็สิตามด้วยวุ้นเส้นเนาะค่ะ วุ้นเส้นที่เราแช่ไว้นั่นล่ะ เราก็เอามาใส่เลยจ้ะ นี่ ใส่วุ้นเส้นลงไป โอ้ แน่นหม้ออะยะ หม้อบักใหญ่ ซดแก้แห้งได้เด้อค่ะเนี่ย <laughs> ทางอุดรเพิ่นกินกับข้าวก็มี กินซดเล่นๆก็มีเนาะ ลางคนก็เอากินกับข้าวค่ะ แต่ว่าซดช่วงเช้าๆ พวกแห้งๆนั่นก็ โอ้ มีแฮงเลยค่ะ เบิ่งติล่ะค่ะ หม้อใหญ่คัก น่ะ อันนี้แล้วแล้วเราก็ใส่ผักหอมเราลงไปเลยค่ะ ใส่ผักหอมลงไปก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นผักขึ้นฉ่ายเนาะ โรยหน้าค่ะ นี่ เสร็จเรียบร้อยสีสันสวยงาม พร้อมเสิร์ฟพร้อมซดร้อนๆเด้อค่ะเด้อ มาค่ะ มาซดนำกันเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆนำกันจ้า